โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนซึ่งในวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมนะพี่เนี่ยชื่อว่า TheNineZ นั่นเองนะครับทุกคนเออซึ่งในวันนี้พี่ก็จะมาเล่น Blox Fruits ให้ทุกคนดูอีกแล้วนะครับทุกคนตบมือ ซึ่งในวันนี้พี่เนี่ยก็ค่าหัว ยี่สิบหก เอ็ม แล้วนะครับทุกคนแม่งซึ่งคือแบบโอ้โหแม่งกว่ากูจะขึ้นได้ ยี่สิบหก เอ็ม คือแบบกูล่าประมาณเป็นเดือนนะประมาณพี่ล่าได้ประมาณสามเดือนมั้งพี่ถึงจะขึ้น ยี่สิบหก เอ็ม นะครับทุกคนแม่งคือพี่ล่าก่อนที่เผ่าวิสีจะมาแต่พอเผ่าวิสีมาพี่บอกเลยล่าง่ายแบบขึ้นโคตรเยอะพี่เคยโดนแบบ สองจุดห้า เอ็ม ตบเพราะเผ่าวิสีครับทุกคนแม่งก็คิดดูเอาละกันแม่งว่ามันเผ่าวิสีมันโกงขนาดไหนนะคนดูเออโอเคครับเข้าเรื่องนะครับคนดูซึ่งในวันนี้เนี่ยพี่เนี่ยก็ต้องมาล่าค่าหัวให้ทุกคนดูอีกเช่นเคยนะคนดูดาบที่พี่จะมาเล่นในวันนี้ว่าเออวันนี้เนี่ยพี่เล่นเป็นสายดาบแล้วก็ดาบที่พี่จะเล่นในวันนี้เนี่ยก็คือ dark dagger หรือว่าโยรุจิ๋วเนี่ยนะครับทุกคนเออจิ๋วจะแจ๋วนะอืมแม่งก็คือพี่เนี่ยเออแบบคนดูพี่พี่ลืมเลยพี่จริงพี่ไม่เคยเอาไปเล่นกับไอ้หมัดอื่นเลยนะไอ้เขาเรียกว่าหมัดหมัดหมัดพวกหมัดมนุษย์เงือก วี สอง หมัดไฟอะไรนะหมัดมังกรอ่ะเออมังกร วี สองนั่นแหละทุกคนเออพี่ยังไม่เคยเอาไปลองเล่นเลยแต่วันนี้พี่ขอเอาเอาไอ้ดาบโยรุจิ๋วเนี่ยมาเล่นกับหมัด godhuman เหมือนเดิมนะครับทุกคนเออไอ้ดาบเนี่ยมันก็มีมานานแล้วแหละครับทุกคนแต่โอกาส drop แม่งมีเพียงแค่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ประมาณน่าจะหนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับทุกคนพี่ก็จำไม่ได้แล้วหรือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ พี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะคนดูแม่งซึ่งพี่จะเอามาเล่นกับหมัดก๊อตนั่นเองนะคนดูแล้วก็แน่นอนครับเล่นดาบนี้เนี่ยก็ต้องอัดคาบูชานะคนดูถ้าไม่อัดคาบูชาคือแบบโอ้โหแม่งน่าจะสู้ยากนะน่าดูเลยนะครับคนดูเออคลิปนี้เนี่ยพี่ขอสักห้าสิบไลค์ก็พอแล้วนะครับคนดูแม่งโอเคครับคนดูงั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่ามาแล้วพี่ก็ได้ทำการย้ายเซิร์ฟแล้วมาแล้วเอ้ยแล้วเซิร์ฟนี้มันมีใคร พี วี พี บ้างเนี่ยเฮ้ยนี่นี่มันมีมันมีคนอยู่นะคนดูนี่ไงแล้วกูอัดคาบูชา เฮ้ยไอ้เหี้ยนิดเดียวเองเฮ้ยแล้วใครทักกูมาตอนนี้เฮ้ยอย่าเพิ่งทักกูมาไอ้เหี้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งทักมาเดี๋ยววะแม่งคือพี่กำลังตึงเลยนะครับตอนนี้เนี่ย เฮ้ยกูบอกว่าอย่าเพิ่งทักมาไงวะเล่าโอ้โห นี่ไง เฮ้ย แม่งเอ้ยแม่งมันมีคนทักพี่มาครับพี่เลยแหลกนะเมื่อกี้ถ้าแบบไม่มีใครทักมาเคยแบบกูไม่แหลกอ่ะเออ เฮ้ยแล้วไอ้เหี้ยผลโมจิมาสึกจากไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าลาดกูดิไอ้ไก่เฮ้ยไม่จะตายแล้วคนดู เอ้ากูโดนลาดแม่งเอ้ยกูขออนุญาตเปิดเผ่าวิสีลันกูจะฆ่ามึงนี่แหละตอนนี้เลยกูจะฆ่ามึงตอนนี้กูจะฆ่ามึง มึงต้องตายให้กู เฮ้ยมึงไม่ตายวะ นี่ไงตายไปดิโอ้โหแม่งคือมันลาดพี่อะครับคนดูงั้นมันก็ตายห่าไปตั้งนานแล้วแม่งไม่น่าลาดกูเลยเฮ้ยแล้วพี่เจอตำราผลพิษนะครับจังหวะนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องเข้าไปใส่กับแม่งแล้ว
โอ้ฟาร์มก็ยากแม่งขี้เกียจฟาร์มว่ะแม่งทำไงดีวะ เอฟ ที Shop ร้านขายไก่ตันสุดคุ้มในราคาสบายกระเป๋า ไก่ตันเผ่า วี สี่เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้น ไก่ตันหมัดก๊อตมีโอกาสได้เผ่า วี สี่ อีกด้วยราคาเพียง หกสิบเก้า บาท อีกทั้งยังมีกล่องสุ่ม Robux ราคาเพียง ห้า บาทเท่านั้น ทางร้านมีการแจกไก่ตันอีก ราคาโคตรถูกแถมซื้อง่าย ลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ
คนดูกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่นะครับ เฮ้ยมันมันวิ่งไวอย่างวะมันโปรปะเนี่ยกูมันโปรนะเนี่ย ไอ้เหี้ยเหมือนโปรเลย เนี่ยโอ้ยไอ้เหี้ยจะตายแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง เรียบร้อยแตกไปดิโอ้ยเหี้ยอะไรบ้างวะเนี่ย เฮ้ยมันจะตายแล้วนิดเดียวนิดเดียวเว้ย มึงอย่าล้านกู มึงอย่าล้านกูนะเว้ย ได้โปรดเองอย่ารัดพี่นะน้องนะพี่ขอร้องแหละ โอ้ยแม่ง มันจะตายห่าแล้วคนดู โอ้ลุยหนี แม่งมันหนีอะครับแม่งเอ้ยคนดู ไอ้พวกไม่แน่จริงนะก็จะเป็นแบบนี้มึงเข้าใจไหม ไอ้พวกไม่แน่จริง มีปัญญาแค่นี้แหละ พวกมึงอะมีปัญญาแค่นี้ นี่ไงตายไปดิไอ้ไก่แล้วก็เหลือไอ้นี่นะครับนี่เผ่ามิงคือแบบพี่โคตรเกลียดอะแม่งไอ้พวกเผ่ามิงเนี่ยคือมันแบบลุยหนีอะครับโอ้กูเกลียดกีตาร์บู๊อะแม่งกูสาบอ่านให้นะเว้ยมาเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้ไก่ โอ้คือมึงทำได้แค่นี้แหละมึงไม่มี skill หรอกไอ้ไก่ โอ้แม่ง skill ไม่โดนได้ไงวะ โดนไปก่อนโดน skill หมัดก๊อตกูไปก่อนมึงเจอกูแน่เดี๋ยวรอ skill ไอ้นี่ดูดกูมาแม่งตุ๊ดจัดเลยคนดูคือมันหนีพี่ไม่หยุดเลยนะครับเนี่ย มึงก็มาสิ โอ้แม่ง skill ไม่โดนอ้าวโดนละแม่งยังหลบได้อ่ะเฮ้ยนี่เผากูมาแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูไก่ เออเดี๋ยวโดนละ โอ้ skill ไม่โดนว่ะ ก็สู้กูได้เดี๋ยววะ นี่ไงนี่ไง เฮ้ย พี่เสียใจว่ะแม่งมันหนีพี่ว่ะ นี่ไง นี่ไง นี่ไงตายไปหนีนี่นี่พี่ขออนุญาตเอ่ยกันนะครับคนดูและในที่สุดพี่ก็เจอตึงๆสักทีแม่งเซิร์ฟนี้พี่มันจะเจอ สี่ เอ็ม นะครับเอ้ยแล้วมันกำลังตึงกันเลยว่ะขออนุญาตเสือแล้วกันนะครับ นี่ไง อุ้ยแม่งเปิดเปิดเผาว่ะคนดูชิบหายละพี่จะสู้แม่งได้ไหมเนี่ยเซิร์ฟนี้พี่ดูทรงแล้วครับน่าจะนัวชิบหายเลยนะ นี่ไงกูกูร้านแม่งเลย โอ้เซิร์ฟนี้คือนัวกันแบบโคตรเลยนะครับคนดูอ่านี่แล้วเกตกูมาแล้วไอ้ไก่ แน่จริงเองก็มาเหอะ พี่ก็แบบขออนุญาตไม่อ่อนให้แล้วกันนะครับคนดู เอานี่ไงแตกไปดินี่ไงพี่บอกแล้วว่าพี่เนี่ยไม่อ่อนให้นะครับแม่งเฮ้ยเฮ้ยแล้วเหมือนพี่จะเจอคน พี วี พี กันอยู่ตรงนี้ว่ะ นี่ไงแตกไปอีกหนึ่งครับแม่งอุ้ยไม่โดนว่ะโหเกือบโดนแล้วเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยแล้วผลฟินิกซ์แม่งมาจากไหนวะเนี่ย อุ้ย นี่ไงแตกไปอีกหนึ่งครับนี่โดนกูพอกูมาปุ๊บแม่งตายกันหมดเลยนะครับคนดูพี่บอกแม่งแล้วเฮ้ยเราค่าหัวพี่เพิ่มมาแสนนึงว่ะโอ้โหคลิปนี้คือแบบโชคดีจัดเลยนะครับคนดูค่าหัวพี่เพิ่มมาแสนนึงอะนะอืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วกูจะเจอตึงแล้วเหมือนกูจะเจอตึงไอ้เหี้ยกูเจอตึงว่ะรอบนี้ไม่ได้ละไม่ได้ละนี่ไงเจอตึงแม่งแต่ยัง skill ไม่โดนกูเลยปัดโถแม่งเอ้ยอุ้ยพี่เจอปืนพิษว่ะแม่งเจอเจอคนเล่นสายปืนว่ะคนดู นี่ไง อุ้ย มันมาว่ะ อุ้ย เรียบร้อยตายอีกหนึ่งครับอุ้ยไอ้เหี้ยเกือบเกือบโดนแล้วนะเมื่อกี้ที่จริงโดนแล้วนะแต่มันหลบได้ว่ะ อุ้ยไอ้เหี้ยโดนกูโดนลาดไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง กูโดนลาดเฉยเลยครับคนดูแม่งไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเอาไอ้เหี้ยนี่เองเฮ้ยเหี้ยเผา วี สี่ กูจะหมดแล้วว่ะคนดูเฮ้ยเซิร์ฟนี้อ๋อพี่เจอ สามสิบ เอ็ม พี่ก็ว่าทำไมพี่ดูพี่เห็นไอ้เหี้ยนี่แบบเล่นโคตรเก่งอะ โหโหไอ้เหี้ย เอาตายหนึ่งครับนี่ไงนี่ไง ตายหนึ่งหรือเปล่าจังหวะนี้ นี่ไงแตกไปอุ้ย สามสิบ เอ็ม แตกเฉยเลยว่ะคนดูแม่งเอ๋ยโอเคครับคนดูสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเนื่องจากว่าคลิปนี้พี่อัดมาโคตรนานเลยนะครับคนดูน่าจะสามสิบนาทีกว่าแล้วเนี่ยแม่งโอเคครับคนดูใครที่ชอบคลิปนี้มากก็กดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยกันนะครับคนดูแม่งสำหรับคลิปนี้พี่ไปแล้วครับคนดูบ๊ายบาย